ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ เป็นการใช้งาน Grid View เบื้องต้นนะครับ ใน Grid View ในตอนที่ 3 นี้นะครับ จะเป็นการใช้งาน Grid View แบบ Custom นะครับ ก็คือการจัด Layout ต่างๆใน Grid View เรามาดูกันนะครับ ในส่วนของ Grid View ที่เป็นฝั่งโค้ดนะครับ ในหน้า ASPX นะครับ ก็จะมี ในส่วนนี้ผมจะลองเพิ่มเป็นคอลัมน์เข้าไปก่อน ทีนี้ ผมจะใช้ตัว bound field นะครับ bound field item bound field data field data field นี้ก็คือข้อมูล field ที่เรา select ออกมาจาก query นะครับ ที่เราตั้งชื่อไว้ ก็จะมี ID เนาะ ID document ID ผมก็จะใส่ document ID เข้าไป ทีนี้ใส่ header text นี่ผมก็จะบอกว่า document ID นะครับ จะได้มา1 field ข้อมูลนะครับ ต่อไปก็จะเป็น data field ที่ 2 ผมจะใส่เป็น visit date นะครับ ชื่อของ field ที่ชื่อว่า visit date ตรงนี้ผมก็จะตั้งชื่อว่า visit date ตรง header text อันที่ 3 นะครับ อันที่ 3 ก็คือ document name ก๊อปมานะครับ จัดเรียงให้สวยงามนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ field แบบ custom มานะครับ แบบคอลัมน์แบบ custom ก็คือจะประกอบไปด้วย document name นะครับไอ้ document ID นะครับ ขออภัย document name แล้วก็ visit date ส่วนคอลัมน์ 012 นี้จะเป็น auto generate column นะครับ ในส่วนนี้เราก็จะปิดไปโดยการใส่โค้ด พิมพ์ข้อความตามนี้นะครับ auto generate column นี้เท่ากับ false ไปนะครับ เลือกค่า false ดูหน้าอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็จะหายไปแล้ว Header Style นะครับผมก็จะจัดเป็น left นะครับ ให้จัดชิดซ้ายไป ทุกตัวจัดชิดซ้ายหมดเลยนะครับ ก็จะได้ข้อมูลมานะครับ ก็จะได้คอลัมน์มาประมาณนี้นะครับ โค้ดยังคงเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ก็ รับข้อมูลเหมือนเดิมใช้เหมือนเดิม ก็ต่อจาก EP ที่ 2 เมื่อสักครู่ ลองรันดูนะครับ ต้องใส่ไซส์ก่อนนะครับสักครู่เราใส่ไซส์ไว้ ทีนี้ พอเรารันปุ๊บเราก็จะได้ คอลัมน์ตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าหากเราไม่พอใจในส่วนของ template เราก็สามารถมาแก้ template ได้นะครับ ปรับ template เลือก template อื่นนะครับ ลองเป็นสีเขียวตัวนี้ดู refresh อีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะได้ template ใหม่แล้วนะครับจะมีสีที่ตัด ออกไป ในส่วนของสีตรงนี้นะครับ เราสามารถ มาแก้ไข โดยให้สีต่างๆนะครับ ตรงนี้ได้ Footer Style เราจะใช้สีอะไร Header Style เราจะใช้สีอะไรนะครับ เพจ ตรงนี้ เป็นโค้ดของ hex นะครับ hex นะครับ โค้ด hex ของสีต่างๆ selected row style ตัวนี้ก็สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ ก็สำหรับ EP นี้ก็เป็นการจัด Custom Layout ของ Grid View นะครับ ก็ใส่ แท็กที่ชื่อว่า Column เข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดแท็ก ก็ใส่ Control ที่ชื่อว่า Bound Field นะครับ แล้วก็ตามด้วย Data Field Data Field เราตั้งกำหนดไว้ field ว่าชื่ออะไร แล้วก็สามารถเอาชื่อนั้นมาใส่ในตรงนี้ได้เลยนะครับ Header Text ตรงนี้เราก็ตั้งชื่อของหัวของคอลัมน์นั้นๆนะครับ ก็ตั้งว่า Document ID เนาะ แล้วก็จัด Header Style Horizontal Align นะครับ Horizontal Align นะครับ ก็จัด left นะครับ จัด left ทั้งหมดนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็ขอจบ เพียงแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม